ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมท็อป ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Brain Out ดูจากสภาพเกมนี้น่าจะเป็นเกมฝึกสมอง ชิ้นไหนใหญ่ที่สุด แน่นอนจะต้องเป็นชิ้นที่อยู่ในระหว่างขาของเราใหญ่ที่สุด แต่มันไม่มี แต่มันก็มีสิ่งที่ใกล้เคียง อ่ะไม่ใช่ชิ้นตรงที่อยู่ในระหว่างขาเหรอ โอเค เกมมันคงบอกว่าอย่าอย่า อะไรเนี่ย มีเป็ดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ซึ่งมันง่ายเกินไป เหมือน เดี๋ยว เป็ดบ้านไหน เป็ดโตะถังสีไม่ดิ ไก่โตะถังสีหรือไงเนี่ยทำไมปะเป็นแบบนั้น ทุกคนอาจจะไม่เห็นหรืออาจจะเห็น ใครสูงที่สุด ตีดของเราอ่ะ สูงที่สุดล้อเล่น ใครสูงที่สุด เออ โนสาม ไม่ ไม่ใช่โนสาม ใครสูงที่สุด ไม่กดตรงใครสูงที่สุดก็ไม่ได้ โอเค อย่าคิดว่าตูไม่เห็น หาแตงโมที่ไม่เหมือนชิ้นอื่น อันนี้ อันนี้ ไม่ โอเค เจอแล้ว เรื่องเราก็จะต้องหา โอเค กดตรงนี้ไป ด่านถัดไป กรงเล็บแมวเหรียญอันไหนที่คล้ายกับกรงเล็บแมวมากที่สุด เออ ลองกดมั่วๆแล้วกัน อ้าว ได้เฉย กดมั่วๆ หากองไฟที่ใหญ่ที่สุด ใหม่ หรือเอา ว่าแล้วไง มันเป็นเกมฝึกสมองไง มันสอนให้เราแบบ ถ้าจะใช้กองไฟเราจะต้องใช้กองไฟเล็กๆไปบวกอ่ะ แล้วรถอยู่ที่ไหน รถจอดอยู่ที่ไหน ก็จอดอยู่ที่เลขไหน ไม่แฮะ เออ ลืมไป จะต้องขอกล่าวหรือขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมแล้ว หมายเลขเก้า ก็เกมนี้คือเกมเบนเอานะ เป็นเกมฝึกสมอง ด่านถัดไปได้ ปุโนะฮุสิ ไม่สามารถปุได้ เฮ้ย พระอาทิตย์ อย่าคิดว่าผมโง่ ผมเรียนแบบหลักสูตรสปุ๊บสปิดสปั๊บมาแล้ว อย่าคิดว่าผมโง่ จริงจังหน่อยนะ คุณให้คะแนนเกมนี้กี่เท่าไหร่ ง่ายเกินไปให้ห้าสิบเองสิบยี่สิบห้าสิบ โอเคให้คะแนน
มายมก
อืม อย่างที่เกมนี้บอก
ตอนทา
เกมนี้มันง่ายมาก
ทากิจิกลัวเสียงฟ้าร้องตั้งแต่
ข้างล่างมีอะไรให้ที่กินไม่ได้บ้าง ไอศครีมไง มันหน้าตาเหมือนขี้ข้างล่าง
ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ทั้งชีวิต
อ๋อ ข้างล่างแสดงว่าพวกนี้ตัดไปได้
แต่ยังทิ้งแม่
อะไรกินไม่ได้ฟะ
ทากิจิรู้สึกผิดมาก
หรือจะต้องเอาออก หรือเอาแบ่งออก มันก็กลายเป็นขี้ ไม่แบ่งไม่ได้
ทากิจิทิ้งแม่ไว้
เออ แบ่งออก แบ่งออก
ตกที่นั่งลำ
เฟรนช์ฟราย กินกล่องไม่ได้ กินกล่องไม่ได้ ไม่ กินเปลือก ไม่
เขาเงยหน้าขึ้นมาดู
อ่ะ โอเค
หมาอุ้มแมว
อย่างที่เกมนี้บอก มันเป็นเกมง่ายๆ
ทากิจิสุดสะเทือนใจ
อันไหนไม่ใช่ไอศครีม
เรียกแม่ให้ตื่นแม่เช็ด
ละลาย ไม่มีอันไหนละลายเลย อ่ะ จะต้องอยู่ตรงกลาง
และได้แอบพาแม่
มันคือขี้สินะ
เตรียมซ่อนแม่ที่ชั้นใต้ดินทันใดนั้นภรรยาที่อยู่ข้างบ้าน
โอเค ถูกด้วย หาสิ่งที่เข้มที่สุด เออ บ้านไงเข้ม ไม่แฮะ
ที่ภรรยาไม่อยู่ทากิจิรีบเอามันให้แม่หัวหนึ่งและตอนนี้ข้างใน
เออ หาสีที่เข้มที่สุด สีเหลือง ไม่ ไม่
เธอ
อ๋อ มันเป็นสี
ที่ใต้รูปปั้น
อะไรเนี่ย ลองนับผมดูมีกี่เส้น
และแบกหีบสมบัติกลับอย่างทุลักทุเล
เหมือนขนหมอยเลยนะ
ข้ามสะพานสะพานหักเพราะ
เออ
ไม่ไหว
แป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่
ก็ไม่ใช่หีบ
ไม่ดี แล้วถ้าอันนี้เป็นรูปวาดสินะ ซึ่งรูปวาด ซึ่งเราจะต้องหาเส้น ซึ่งเส้นพวกนั้นมันมีอยู่
ทากิจิดีใจมากเขา
สิบแปด เก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มันคนหมอย
แค่กำลังคุยกับอากาศที่จริงแล้วตอนอยู่บนภูเขา
กดอะไรได้บ้าง
ช่วงเวลานั้น
เอ๊ะ สามเส้น นี่มันคือญาติของปังปอนหรือเปล่า มีทรงผมอยู่สามเส้น โอเค
ทำเพียงที่หก
โอเค ช่วยให้เป็ดน้อยได้ดื่มน้ำ เป็ดนี่คุณคุณเหรอ เหมือนเรื่องการเมือง เอ้ย อย่าคิดเรื่องการเมืองดิ มันมีนิทานเรื่องหนึ่งบอกว่า ถ้าเป็ด ไม่ดิ ถ้าเป็ดเดินไปเดินไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราชอบทำอะไรง่ายๆ มากกว่าทำอะไรยากๆ เราจะไปเดินไปกินน้ำแล้วเอาโยนหินใส่ขวดทำไม อย่ากด กูจะกด ไม่ฮะ อะไรฟะ งง อย่ากด กดโลได้ไหม อย่า อ๋อ กดค้างแล้ว โอเค คุณได้กอบกู้โลก โอเค โอเค นับหน่อยว่าด้านล่างมีสามเหลี่ยมมองอยู่กี่มังกี่เหลี่ยมเหรอ คนบนโลกนี้มันเหลี่ยม ไม่ดิ โลกเป็นทรงกลมมันไม่มีที่สิ้นสุด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคได้แฮะ อันไหนกินได้ อาหารว่าง ไม่ได้แฮะ อาหารว่าง กินได้ เออได้แฮะ นำยีราฟเข้าตู้เย็น ไม่ หรือเราจะต้อง ไม่ไม่ไม่ หรือเอา ไม่ไม่ไม่ ได้ อันไหนคือไข่ดิบ หรือจะเล่นมุกนี้
ชมพู่พรพันธ์เกิดมากัปตันทีมชุดปัจจุบันเป็นชาวจังหวัดนครพนมสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านนกหอกอำเภอปางตาดแต่ย้ายเข้ามาในโรงเรียนกีฬาจังหวัดอ่างทองในระดับมัธยมศึกษา
ไม่ ไข่ดิบ โอเคถูกแฮะ
สองนักกีฬาวอลเลย์บอล
เดามั่วๆปัจจุเด
แห่งนี้ จากการแข่งขันโรงเรียนแห่งนี้เองที่ทำให้เธอได้มีโอกาสเล่นกีฬาวอลเลย์บอลและได้ฝึกฝน
บะบะบะ ตอบมั่วๆ
เชี่ยวชาญต่อมาหลังจากที่สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาเธอได้เข้ามาเป็นหนึ่งในทีมยุวชนและเยาวชนทีมชาติไทยที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตจากนั้นก็ผันตัวมาเล่นให้แก่สโมสรวอลเลย์บอลไซโชเดนกินครนนทบุรีเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแข่งขันมาพัฒนาตนเองจนเธอได้รับการดึงตัวมาเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ตามที่เธอฝันเอาไว้และเธอได้มีส่วนในการพาทีมไปคว้าชัยซึ่งจากการแข่งขันแมตช์การแข่งขันนี้ที่ทำให้ในอีกหลายศึกการแข่งขันเธอมักจะมีรายชื่อเป็นสิบสองผู้เล่นหลักแทบทุกรายการโดย
สาม อะไรฟะ แป๊บหนึ่ง ไม่ อ๋อโอเคตอนนี้เราถึงด่านที่ยี่สิบยีราฟให้ได้กินแอปเปิล
พอใจเป็นอย่าง
ไม่ได้แฮะ ยีราฟบ้านไหนคอสั้นปะ อะไรห้ามสูบบุหรี่ ไม่ไม่ไม่ โยนบุหรี่ไกลๆโยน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  โอเค ได้แล้ว เหรียญทั้งหมดใส่กระปุก แล้วไง สามเหรอ โอเคสามแล้วไม่ฮะ
สวัสดีครับ วันนี้ที่จะมาทำเมนูไก่หลงดงขอบอกเลยว่าเม
โยนกระปุกทิ้งเอาคอนทุบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่เหรอ ไม่ฮะ สี่ สี่ ไม่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โอเคกว่าจะถูกนะ หนูจังเลยอยากกินอาหารสิ เออไข่ดาวงั้นเหรอ โอเค เกมนี้มันฝึกสมองเกมนี้มันง่ายๆนะ เออลืมบอกไปสำหรับใครที่อยากให้ทำเกมนี้เป็นซีรีส์เลยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ครบห้าไลค์ด้วย ห้าถังน้ำมีปลา
หกโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นโปรโมชั่น
ห้าถังน้ำมันมีหก
ครึ่งถึงห้าโม โมชั่นคันละหนึ่ง
ซึ่งมีห้าห้า อันนี้เหรอ ไม่ห้าถังน้ำมันมีหก ก็กดทุกอันแล้วไง ทุกอันแล้ว โอเคได้
คูนา
ด่านนี้ต้องชนะตาคุณแล้ว
คูนามีรูในรู
ชนะทุกด้าน
มูดูอีก
ซึ่งการวางซึ่งหนึ่งระวางสาม
ถามก็คือใคร
ระวาง
คูนา
สาม
เนี่ย
อืมมันก็ถูกตามหลักกติกานะ
นามีรู
โอเคเราถูกตามหลักกติกามากกว่าเรานั้นหล่อเท่
คำถามก็คือ
เร็วเดินไปทางออกจากเขาวงกต เดี๋ยว ง่ายๆนะ โอ้ยยากจังยากจังเลยโอ้ยยากจังโอ้ยยาก ยาก ยากมากเลยด่านนี้ยากมาก โอ้ย ยากมากยากยากล้อเล่นนะมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด เนี่ยก็เดินไปทางออกแล้วไง โหมันบอกว่าผิดทั้งที่เราเดินไปทางออกแล้ว เกมนี้เป็นอะไรทั้งที่เราเดินไปทางออกตรงนั้นน่ะ เนี่ยถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ลองอีกรอบเนี่ย ก็เดินไปทางออกแล้วไง
โรงเรียนเทศบาลสามวัดชัยนาวาด้วยความสามารถของเธอ
<laughs> งั้น โอเคด่านถัดไปโฆษณาเกมนี้มาบ่อยชิบหายหาคนในรูปข้างหน้านี้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่หมานับไหม ไม่ ง่ายๆ คุณอยากเล่นเกมเวนเอากับใครมากที่สุด ทุกคนไม่ เพื่อน เซโย สุอยู่พร้อมๆกันดีกว่าสุอยู่คนเดียว อะไรวะ โอเครู้สึกว่าตัวเองเล่นมานานพอแล้วหาสัตว์แปดตัว หาสัตว์ สัตว์ เนี่ยสัตว์ อย่างแรกต้องเป็นสิ่งนี้ก่อนสัตว์ ไอ โอเค เราห้ามพูดคำหยาบ สัตว์สัตว์สัตว์ไอ ไอ ไอตีดไอตีดไอตีด
คลายข้อสงสัยว่าเป๊ปซี่กับโค้กอันไหนหวานกว่าบางคนบอกเป๊ปซี่หวานกว่าโค้กหวาน
ไอตีด อ้าว ทำไมกดไม่ได้ ไอตีด โอเคด่า
ตอนแรก
โอเคเราจะเราที่ด่าชีวิตชีวิตว่าไอ
เจ็ดนะแสดงว่า
โอเค
หวานที่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ดูจากขีดนะเพื่อนเลยเลขห้ามาสองขีดทีนี้มาดูที่โค้กกันบ้างถึงเวลาแล้วพวกเราต้องหยุดเถียงกันแล้วว่าโค้กอร่อยกว่าเป๊ปซี่อร่อยกว่าเพราะมันหวานกว่าอะไรก็ว่าไปนะนี่จัดไปนี่แถบสีขาวนะครับขึ้นมาแล้วแต่ว่าเลยห้ามาสองขีดเท่าเคียงกับเป๊ปซี่นะเพราะที่กันนะแทบจะหวานเท่ากันเลยแต่ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่กินโค้กกับเป๊ปซี่คิดว่าไหนหวานกว่ามาบอกกันหน่อยนะครับ
อะไรปะ อะไรฟะ
คลายข้อสงสัยว่าเป๊ปซี่
โอเคได้แล้ว ด่านถัดไปแล้ว ด่านถัดไป แฟนกับคุณแม่คุณตกอยู่ในอันตรายคุณจะช่วยใคร หาแฟนหาแฟนใหม่ได้ แม่ก็จะแก่ตาย เราไม่เสี่ยงเราเดินหนีไม่ เราถ้าทำอย่างนั้นเราก็จะดูโหดร้ายเกินไป ช่องเราก็จะมีแต่คนดูไม่ดี ซึ่ง เออทุกคนทำยังไงดี นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าตอนนี้สามารถช่วยทุกคนได้ คือแบบทุกๆเหตุการณ์นักวิทยาศาสตร์ได้สรุปว่า ในเหตุการณ์ที่เราจะต้องช่วยสองคน ซึ่งเราสามารถช่วยได้แค่คนเดียวเท่านั้น เราสามารถช่วยสองคนได้ ดังนั้นเราจะช่วยสองคน นักวิทยาศาสตร์ได้บอกแล้วสรุปแล้วฟันธงเรียบร้อย โอเคเห็นไหมถูก เอาเป็นว่าขอกล่าวจบคลิปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย บ๊ายบายสำหรับใครที่อยากให้ทำเกมนี้เป็นซีรีส์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ครบห้าไลค์ด้วย บ๊ายบาย